วันนี้พนาสันลงสวนก็มาดูแปลงของกำนันเป๊าะนะครับอยู่ที่สะตงเดี๋ยวขอ อ่าคุยด้วยเป็นภาษาอีสานนะครับวันละคำนะฮะ
ครับครับ
พอ เฮ็ดจังไดใบคือจังเขียวงามแต่
โอ้ผมก็สีดโทษที่ครับ
ฉีดพวกที่
ครับครับครับ
ครับแต่ก่อนหน้านั้นใบมันเป็นแนวไหนครับ
แต่ก่อนใบโอ้ยใบมัน มันเป็นอย่างนี้ครับมันยอดก็บ่เดินใบก็แบบนี้ครับนี่
อืมอ๋อใบ
ครับครับ
ใบสารอาหารบ่ถึงก่อนหน้านั้นเป็นแนวนี้ครับ
ครับ ก่อนแต่ก่อน
มันเป็นแนวนี้ นะฮะ พอเรามาใส่โฟที่แล้วนี่
ครับ
มันเป็นแนวนี้ ครับโอ้ โหมันคือเขียวแต่พอ
นี่นะครับใส่ผู้ที่ของแท้ดูกระรก
อ่าแปลงอื่นที่แปลงอื่นที่เป็นไอ้ที่เขาเจ้าใส่สารอื่นๆที่มันเป็นเคมีนี่เบิดหน่วยแล้ว แต่ว่าแปลงของพ่อนี่เราใส่อินทรีย์โดยธรรมชาติเนี่ย
ครับ
ยังมีหลายอยู่นะพ่อ
นั่นประมาณโอ้ยประมาณเป็นพันกว่าลูกนี่มั้ง
เป็นพันกว่าลูก
ครับ
ครับ
แม่นเบิดหมด
แสดงว่าขายเบิดปีแล้วพอเนาะ โอ้ครับครับครับ อืมสวยงามตามท้องเรื่อง